น้องโฮปวาดรูปอะไรคะ
พายงวงแดงกับภูผาค่ะ
พายอะไรนะ
พายงวงแดงกับภูผาค่ะ
พายงวงแดงกับภูผา ตัวไหนพายงวงแดง
อืม
สีน้ำเงินเหรอ สีม่วงๆน้ำเงินเนี่ย แล้วก็ภูผาเหรอ ภูผานี่คือใคร
คือพ่อของก้านกล้วยเอง
อ๋อเป็นพ่อของก้านกล้วย ภูผาเป็นพ่อของก้านกล้วย อันนี้คือตอนเขาทำยุทธหัตถีใช่ไหม รบกัน ช่วยพระนเรศวรรบใช่ไหม
ใช่ช่วยพระนเรศวรรบแล้วก็มีก้านกล้วยสู้กับงาเล็กอยู่
อ๋อ เดี๋ยวก้านกล้วยก็สู้อีกเหรอ โห ถ้าให้สีสวยมากเลยนะคะ ดูดิ โอ้โห วาดสวยมากเลย
สีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงสีม่วง
อ๋อ อ๋อ น้องฮบอยู่ปออะไรคะ
ป.2ค่ะ
อยู่ป.2 กี่ขวบแล้วคะ
8 ขวบค่ะ
โอ้โห วาดเก่งมากเลย โอ้โห ดูสิเนี่ย โอ้ เดี๋ยววาดก้านกล้วยเสร็จ คุณย่ามาถ่ายให้ดูอีกนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ